เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ปี 2005 Civic Dimension ปี 2005 เครื่องดีเกียร์ธรรมดาครับ อึดทนครับตัวเกียร์ไม่ต้องกลัวเกียร์พัง รถไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊สสภาพเดิมๆ Max Ce 28 กับยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาวครับ ยางดอกเต็ม เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีปีหน้านู่นเลยภาษี 67 เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นไม่มีดังครับสภาพสวยราคาสุดคุ้ม แล้วถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน สีสวยเงาวิ้งเดิมบางทั้งคันโช้คสตาร์ทก็ปรับเพียวสูงต่ำได้เจ้าของทำใช้เองครับเก็บงานหมดแล้วพร้อมใช้ได้เลยสภาพดี เพิ่งจะ service มาครับไม่ถึงหมื่นโลตั้งแต่ service มานะครับเราก็ไปใช้อีกยาวๆซื้อไปคุ้มๆเลยไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะครับ ราคาเปิดมาที่ 89,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อโดยตรงได้เลยครับพิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 3เบาะผ้าสภาพดีครับไม่ขาดกระจกไฟฟ้าพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสห้องเครื่องเดิมๆนี่เป็นใบที่เจ้าของ service ให้นะครับ เปลี่ยนทำให้หลายอย่างเลยใช้กันอีกยาวๆสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ